สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เราไปดูคลิปของนางมารนางแม่มดกันค่ะ นางเริ่มสาปแช่งคนอีกแล้วไปดูกันว่านางสาปแช่งใคร เรารู้กันดีว่าในบรรดา เอฟ ซี พอตอไม่มีใครบ้าแล้วคลั่งไสยศาสตร์เกินไปกว่านางมารนะคะคือเธอ เธอเชื่อดิฉันไม่รู้ว่าเธอแกล้งเชื่อหรือว่าเชื่ออย่างนั้นจริงๆว่าตัวเองเป็นเป็นนางมารเป็นแม่มดเป็นหมอผีสามารถจะสาปแช่งใครก็ได้นะคะคือถ้าเธอคิดว่าเธอเป็นอย่างนั้นจริงๆ ชีวิตเธอเองน่าจะดีกว่านั้นน่าจะแช่งตัวเองให้ได้รับความทุกข์โดยการมีผัวสักคนสองคนอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ เธอเป็นคนที่ถ้าสมมติเธออยู่เมืองไทยแล้วเธอออกอาการแบบนี้เนี่ยนะคะดิฉันจะเชื่อว่าเธอจะต้องเป็นคนเป็นหนึ่งในทีมที่ไอ้ไหลเคยพูดว่ามีอีกสามคน ที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แล้วก็เอาเงินห้าหมื่นไปจ้างให้ไอ้พวยเอาน้องชมพู่ไปฆ่าทิ้ง เนี่ย เพราะว่าเธอเป็นอะไรที่คลั่งไสยศาสตร์พอที่เชื่อว่าตัวเองมีมีมนต์ดำเป็นวูดูเป็นอะไรไม่รู้ว่าเชื่อเพราะความบ้าๆบอๆหรือเชื่อเพราะทำคอนเทนต์หรือว่าเชื่อจริงๆแต่ดิฉันว่าเธอไม่น่าจะเชื่อจริงๆหรอกค่ะ เธอไม่น่าจะเชื่อว่าเธอเป็นแม่มดหมอผีจริงๆ แต่เห็นว่ามันขายได้ ก็เลยทำเป็นคอนเทนต์ขึ้นมา เดี๋ยวไปดูกันว่า จริงๆแล้วเธอสาปแช่งใครแต่เรื่องนี้มีจุดให้คิดอยู่อย่างหนึ่ง เวลาที่คนกันเองด่ากันเองมันเจ็บกว่าคนนอกด่า นางมารถึงไม่ได้อะไรกับโหระพาเท่าไหร่หนึ่งอาจจะกลัวปากโหระพา กลัวความยิ่งใหญ่ของช่องโหระพา ก็เลยไม่กล้าอะไรกับโหระพามากแต่เป็นช่องเล็กๆอย่างติ๊กกี้เป็นช่องพวกเดียวกันเองเป็น เอฟ ซี พอตอเหมือนกันกระจอกพอกัน ก็เลยกล้าสาปแช่งอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะเธอมีปัญหากับโหระพาก่อนพูดถึงโหระพานิดนึงแล้วก็รีบปล่อย โดดไปจิกกัดติ๊กกี้อีกเพราะไม่กล้ากับโหระพาหรือเปล่าแต่เดี๋ยวไปฟังดูก็จิกกัดติ๊กกี้เรื่องอะไรนะคะ
ยังเจ๊ยังเลยค่อยไล่เจ้าแล้วยังไม่นอนเลยมาด่าไอ้ตุ๊กกี้อีตุ๊กกี้มันด่านางมารไปดูช่องอีมาดามจัดให้ อีมารไม่เคยไปยุ่งเรื่องของตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ก็อย่ามายุ่งนะมาปั่นมึงอะสายปั่นมึงอะตัวปั่นเลยปั่นให้กูให้ให้ลุงกับป้าเข้าใจกูผิดนะอีมาอีอีอีปอบมึงกูด่ามึงอีปอบ มึงอะทำให้กูลุงกับป้าเนี่ยเข้าใจกันผิดนะมึงอย่ามาพูดแบบนี้กูไม่ได้ด่าพี่เน่งเมเดย์กูไม่ได้ด่าลุงด่าป้ากูด่าไอ้กุมารกูด่าไอ้กุมารทองที่มันหาว่าป้ากับลุงเนี่ยไปอิจฉาเหน่งเมเดย์กูก็เลยบอกว่าถ้าเหน่งเมเดย์ไม่มีลุงพลป้าแตนเนี่ยก็ไม่ก็ไม่ได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอีตุ๊กกี้
จริงอยู่ค่ะอันนี้ไม่ถึงกับด่าหนึ่งเมเดแต่ก็เป็นการเหยียบหยามเหยียบย่ำน้ำใจเขา กดให้เขาต่ำกว่าไอ้พวยอีเถิก หนึ่งเมเดเขาทำอะไรพวกนี้มาก่อนไอ้พวยอีเถิกนะคะการเข้ามาอยู่ของเขากับไอ้พวย ต่างคนต่างได้ประโยชน์ คุณจะมาพูดว่าถ้าไม่เข้ามาอยู่จะไม่รู้จักคนนั้นคนนี้คนนี้หนึ่ง เมเดจริงๆไม่จำเป็นต้องเข้ามาก็ได้อยู่ข้างนอกแล้วพูดถึงก็ได้นะ เขาก็จะมี เอฟ ซี ของไอ้พวยตามเกาะเขาเอง ทำได้นะ เหมือนกับคนที่อยู่สายรอบนอกหลายๆคนที่ได้ เอฟ ซี ไอ้พวยไปโดยที่ไม่ต้องเข้าไปเป็นขี้ข้าไอ้พวย แต่อย่าลืมว่าหนึ่งเมเดเขาช่วยไอ้พวยมากกว่าที่นางมารช่วย นางมารที่โยนสติ๊กเกอร์บาทสองบาทซุนนุ่นซุนนี่เล็กๆน้อยๆนะหนึ่งเมเดเขาทุ่มให้มากกว่านั้นนะเงินเดือนยูทูบเบอร์เดือนแรกเขาเอาให้เลยนะ ที่ดินเขาก็ซื้อ ช่วยครึ่งหนึ่งทั้งๆที่เขาไม่ได้อยากได้ที่อะไรตรงนั้นแต่ที่ตรงนั้นเนี่ยมันขาย ยกสองแปลงถ้าซื้อแปลงเดียวเขาไม่ขาย เขาก็ซื้อมาแล้วเขาอยู่ได้ไหม โดนไอ้พวกปากหมาปากปีจอ เอฟ ซี ช่องเล็กๆอย่างพวกคุณ ที่ไปไปเหยียบย่ำเขาว่ามาเกาะกินมานู่นมานี่ ท่านหนึ่งเมเดไม่มาอยู่ด้วย ไอ้ยูทูบเบอร์กกอกทั้งหลายเนี่ย จะได้มาทำกันเหรอคนสอนคนอะไรขนาดไอ้ไหลเองหนึ่งเมเดยังสอนให้เปิดช่องเลยอีต่ายก็เหมือนกัน เขาช่วยอยู่ตั้งเท่าไหร่ ไอ้พวยอีถึกเขาก็ช่วยดูหลังบ้านเท่าไหร่ตอนทำครีมเขาช่วยตัดครีมไปกี่รอบจะทำอะไรแต่ละทีเขาช่วยเท่าไหร่ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในวันที่เข้าสตช.วันนั้น หนึ่งกับเมเดเป็นคนขับรถพาเข้ามาที่กรุงเทพ นางมาไลฟ์ไปอยู่ตรงไหนคะ กูอยู่ตรงนี้ไงกูอยู่ในช่องกูเชียร์เย่เย่เย่มึงนั่งเชียร์เย่เย่เย่มึงช่วยอะไรเขา ที่ตัวเองนี่อวดว่ากูสร้างมาด้วยตัวเองนางมารมี เอฟ ซี เองนางมารอย่างงู้นอย่างนี้ มึงไม่มีปัญญาอะไรนอกจากทำบ้าๆบอๆ แต่ยังไปเหยียบหนึ่งเมเดอีก หนึ่งเมเดไม่ได้มาพึ่งพาอาศัยอะไรไอ้พวยตรงกันข้ามไอ้พวยได้ประโยชน์จากหนึ่งเมเดตั้งเท่าไหร่ เขาเข้าไปนั่งอยู่ในคดีเขาออกไปเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขารู้ว่าความจริงเป็นอะไรคนที่เข้าไปนั่งอยู่ในคดี แล้วต้องเป็นคนช่วยเตรียมเอกสารเขารู้ทั้งหมดแล้วเขาเคยพูดอะไรไหม เรื่องในศาลเขาเคยเอาออกมาพูดอะไรให้พวยเสียหายไหมเขาแค่รู้สึกไม่ดีแล้วก็ขอถอนตัวออกไปเงียบเงียบไม่เคยพูดอะไรเลยไม่เคยว่าอะไรเลย มีแต่ยูทูบเบอร์มีแต่ เอฟ ซี ของไอ้พวยที่ไปคอยด่าเขา มีแต่อีท้ายบ้านที่ไปหาเรื่องหมาเขา ทั้งๆที่อีท้ายบ้านก็เคยไปอาศัยเขาอยู่ ตอนที่ถูกไล่ออกจากนาไปรอบหนึ่งไม่มีที่จะไปไม่มีที่อยู่ นั่งร้องไห้พี่ลาบลำพันจะกลับบ้านเขาอุตส่าห์เอาไปอยู่ด้วย พออีเถิกเห็นคุณค่าว่าเออเดี๋ยวเขาไปทำร้านอาหารตามสั่งนู้นนี้ไม่อยากให้เขาได้ทำนู่นได้ทำนี่ตามที่ได้เคยตกลงกัน ดึงเอาคนกลับมา เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้ด่าก็จริงแต่สิ่งที่คุณพูดคุณพูดพยายามที่จะยกให้ไอ้โพยอีเถิกมันอยู่เหนือกว่าหนึ่งเมเดว่าเป็นผู้มีพระคุณแต่คุณอย่าลืมสิ ตอนนี้ใครมีความสุขกว่า ใครอยู่ได้ เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองเขาไม่พูดถึง ไม่ทำคลิปไอ้พวยอีเถิกมานานเท่าไหร่แล้ว เขาอยู่ในนาเขาเขาอยู่ในที่เขาเขาทำคลิปเรื่องราวของเขาเขาอยู่ได้มาตลอด เขาไม่เคยต้องพึ่งไอ้พวยอีเถิกเลยมีแต่ไอ้พวยอีเถิกต้องไปขอพึ่ง อันนี้เรื่องจริง เพราะฉะนั้นยิ่งคุณไปพูดแบบนั้นมันยิ่งทำให้เห็นว่า ไอ้พวยกับอีเถิกอิจฉาหนึ่งเมเดจริงๆ เขามีทุกอย่าง การศึกษาชีวิตที่สมบูรณ์ครอบครัวที่มีความสุข อาชีพการงาน เอฟ ซี เป็นของตัวเอง อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งไอ้พวยมานานแล้ว
อีปอบ นะมึงเป็นเหี้ยอะไรแล้วมึงมาพูดมึงมากันแน่กันแหนกูทำไมอีดอก เอาเวลาที่เหลืออยู่อะนะ เอาเวลาที่เหลืออยู่ไปดูแลครอบครัวไปดูแลผัวซะแล้วไม่ต้องมายุ่งกับนางมารนะกูไม่ได้ออกมาด่าเน่งเมเดย์กูไม่ได้ด่าลุงด่าป้าอีควาย นะเก๋าเหรอมึงอะมาเจอกูเซเก๋าเหรอมึงจะเอาของมาเล่นกูไงพี่หนึ่งเคเคสวัสดีจ้า มึงมีของอะไรเอาออกมา มีปอบแล้วมีกระสือออกมา ปอบก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอกกระสือก็ทำอะไรกูไม่ได้ กูมีควายธนูนะเว้ยตุ๊กกี้กูมีควายธนูเอามาเด้ ดูหน้าตามึงอะตอนนี้เป็นไงดำค้ำโดนของไงสมน้ำหน้าของเขมรด้วยมึงอะ ภายในปีนี้ถ้ามึงไม่เอาของออกอะ ระวังไว้ให้ดี เนี่ยเล็บมันจะเขียว ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ดูเล็บเล็บจะเขียว ปากเขียว ตาเหลือง โดนของของเขมรนะตุ๊กกี้เอาออกซะ ไปรักษาซะ แล้วไม่ต้องมายุ่งกับนางมาร ไปทำคอนเทนต์อื่นไปด่าใครก็ไปไม่ต้องเอาคอนเทนต์นางมารไปเล่น นางมารไม่เคยคิดร้ายกับลุงพลป้าแตน นางมารไม่เคยคิดร้ายนะ นางมารไม่เคยคิดร้ายและนางมารก็ไม่ได้ด่าเน่งเมเดนะนางมารมาว่าให้กุมารทองนะเนี่ยเข้าใจด้วยนะอีปอบ นะ สารแนตอแหล สู้นางมารไม่ได้หรอกอย่าอย่ามาเล่นกับนางพญามารนะตุ๊กกี้ คุณก็เป็น เอฟ ซี ของลุงป้าคุณก็ไม่ต้องมาด่านางมารเพราะนางมารก็ไม่เคยไปก้าวก่ายคุณไม่มีเลยสักครั้งเดียว แต่วันเนี้ยคุณมาด่าอีมารอีปวก มันหาว่านางมารเนี่ย ทะเลาะให้ลุงป้าตีกัน มันหาว่านางมารเนี่ยไปด่าเหน่งเมเดดูซิมันตอแหลแค่ไหนอะอีสัตว์อีชาติหมาเนี่ย นะ พยายามปั่นให้ลุงพลป้าแตนเกลียดกูใช่ไหมอีตุ๊กกี้อีปอบอีกระสือ มึงอะไม่ได้ป่วยหรอกแต่มึงโดนปอบกินถ้ามึงไม่รักษานะไส้มึงหายแน่ ใครชอบเล่าผีจะป่วยแบบนี้แสดงว่าสื่อถึงวิญญาณถึงชอบพี่ดวงพรยกมือท่วมหัว ตุ๊กกี้โดนของค่ะตุ๊กกี้โดนปอบค่ะ ก็ดูหน้าตาเขาสินะเขาไม่ได้ป่วยธรรมดาเขาโดนของนางมารรักษาให้ได้นะ นางมารรักษาให้ได้แต่ไม่เอาค่ะตอแหลแบบนี้โดนของอะสิ
แต่ดิฉันดูว่าพวกนี้คลั่งนะคะ คลั่งอยากจะเป็นคนใกล้ชิดโดยที่นางมาไลก็จะพูดว่ามึงอย่าคิดว่าลุงป้าถือหางเพราะ นางติ๊กกี้นี่ชอบไปโยนสติ๊กเกอร์อีกคนที่ขนาดจะเข้าห้องผ่าตัดจะตายไม่ตายแหล่ยังต้องพูดอวยลุงนั่นแหละค่ะ โอ้อยู่คืออยู่ในสภาพที่ดูไม่ได้ไม่รู้ว่าจะขาดใจตายวันไหน ไปเข้าโรงพยาบาลยังต้องพูดอวยลุง ยังต้องมาโยนสติ๊กเกอร์ยังต้องอะไรของเขาคือขอให้ได้รับการเอ่ยชื่อ ส่วนนางมาร้ายไม่ค่อยได้โยนสติ๊กเกอร์ก็เลยมีความรู้สึกยิ่งนางมาร้ายมาโพสต์ภาพข้างหลังเขาโพสต์ภาพว่ากูก็รวยเหมือนกันกูมีเงินเยอะยิ่งทำให้เห็นว่า ไอ้พวยกับอีเถิก เอฟ ซี ที่จะมาเป็น เอฟ ซี ไอ้พวยกับอีเถิกได้ถ้าอยากให้ไอ้พวยอีเถิกรักแล้วชื่นชมต้องรวยต้องมีเงินต้องอวดรวย อันนี้เป็นความ เป็นความเสลอความเหมือนคนไร้การศึกษาของนางมารร้ายค่ะ จริงๆนะเหมือนคนที่ มีปมด้อย ไอ้การที่ตัวเองไปโกหกอะไรไว้พ่อเป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของสนามบินอะไรพวกนี้ทุกคน เอฟ ซี พอตอมันก็รู้ว่ามึงโกหก แต่มันก็นั่งกันเฉยๆเพราะว่าถ้าโกหกแล้ว เออเหมือนกับไปบลัฟอีกฝั่งนึงได้ก็ก็ช่างมันเถอะเป็นเรื่องโกหกก็ไม่เป็นไรคือ เอฟ ซี พอตออยู่กับความโกหกหลอกลวงแบบนี้มาโดยตลอด รู้ก็รู้ว่าอีนี่มันไม่ใช่หมอผีมันเป็นวูดูสาปแช่งอะไรใครไม่ได้แต่ก็เชียร์ให้มันทำบ้าๆบอๆเพราะฮาดี รู้ก็รู้ว่าสิ่งที่พูดที่ทำเอาเงินมาคลี่มาอวดรวยเนี่ยมันยิ่งทำให้ไอ้พวย กับอีเถิกดูว่า จะชื่นชม เอฟ ซี แต่ละคน เอฟ ซี ต้องรวยที่ชื่นชมอีติ๊กกี้ไม่ใช่ความเก่งกาจความซื่อสัตย์หรืออะไรเพราะช่องอีติ๊กกี้ก็ไม่มีคนดูแต่อีติ๊กกี้ให้เงิน ไม่ต่างอะไร อีติ๊กกี้ควรจะดูนะทุ่มขนาดป่าช่างแม่ง พอตายก็ตายไปเขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้สนหาสนเหวไม่เคยทำบุญให้ ไปค้นกล่องเจอ ของของป่าช่างแม่งทิ้งเอาไว้เขาก็ไม่สนใจนอกจาก เงินในกล่อง แค่นั้นจริงๆแล้วอีติ๊กกี้ล่ะโยนสติ๊กเกอร์ ให้เท่าครึ่งของป่าช่างแม่งไหมตัวเองก็เจ็บออดๆแอดๆไตหงไตหาไปเมื่อไหร่วันไหนเขาจะสนใจไหมเขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่ามีคนชื่อติ๊กกี้มาโยนสติ๊กเกอร์ให้ทีละยี่สิบยูโร ป่าช่างแม่งเขาโยนทีละห้าสิบยูโรยังไม่ได้รับความสนใจเลยนะ ส่วนนางมาร้ายไม่ต้องพูดถึงโยนทีหนึ่งยูโรเก้าเก้าอะไรแบบนี้คือ ไม่มีใครเขาสนใจหรอกเธอจะอวดรวยเธอก็รวยของเธอไปเธอไม่ได้ไปแบ่งปันอะไรให้ไอ้ไอ้พวยกับอีเถิกเพราะฉะนั้นมันก็ไม่สนใจแต่ยิ่งเธอทำว่าฉันรวยกว่าเธอนะอีติ๊กกี้นั่นมันทำให้เห็นว่าที่ไอ้พวยกับอีเถิกชื่นชมและเอ่ยขานชื่อต่อเมื่อได้รับเงินเท่านั้นก็คือเงินอย่างเดียวและอีกอย่างหนึ่งนางมาลาอีติ๊กกี้มันไม่สบายจริงๆเอ้ยนี่บอกเนี่ยเดี๋ยวถ้ามึงไม่รักษานี่มึงโดนของเขมรเดี๋ยวไส้มึงจะขาดอย่างงู้นอย่างนี้มันไปตัดไส้มา มันต้องใส่ถุงฉี่อยู่ทุกวันนี้ก็คือมันมีการตัดต่อท่ออะไรอย่างนี้มามันมีปัญหา ยังมานั่งบอกว่ามันโดนของเขมร ผัวมันเป็นคน อะไรเฮลซิงกิ มันไม่ได้โดนของเขมรค่ะแต่มันโดนของฝรั่ง แต่อีมาเนี่ยกูว่าไม่โดนของอะไรเลย ดูดูทรงแล้วน่าจะอยากโดนของคือถ้าจะจะรักษาใครให้ได้รักษาตัวเองก่อนดีไหมอีมานมึงรักษาตัวมึงเองก่อนบ้าบ้าบอๆขนาดนี้ดูแล้วคนคือไม่ใช่จะขาดหุ้นอย่างเดียวมึงขาดของด้วยนะ ถ้ามึงจะสาปแช่งใคร ให้มีความทุกข์ให้พบกับความวิบัติมึงก็รู้ผู้หญิงเรามีผัวเมื่อไหร่ มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมึงน่าจะสาปแช่งให้ตัวเองมีผัวจะได้พบกับความทุกข์ความวิบัติกับเขาบ้าง บางวันมันจะได้ไม่เหงาเกินไปนัก ทำงานทำงานทำงานเข้ามาในบ้าน ก็ไม่มีใคร มันเป็นความเหงาที่สะสมอยู่ในใจคุณหรือเปล่า ลองคิดดูดีๆถ้าคุณรักษาคนอื่นได้สาปแช่งคนอื่นได้ เอามาอวยพรให้ตัวเองมีความสุข รักษาตัวเองให้หายบ้าก่อนดีไหม นางมาร ตอนนี้มันกลายเป็นว่าพวกไอ้พวยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกัดกันเอง คือทำคอนเทนต์กัดฝั่งสาวิตรีไม่ work ทำคอนเทนต์กัดกันเองด่ากันเอง work มาก นี่ตั้งแต่อยู่มาอีติ๊กกี้ก็ไม่ค่อยมีคนดูตอนนี้มีคนดูเหยียบร้อยปกติมันขึ้นไลฟ์ทีหนึ่งมีถึงห้าสิบคนอีติ๊กกี้ก็ยิ้มปากจะฉีกถึงรูหู ตอนนี้ได้ร้อยกว่าโอ้โห เพราะอะไรเพราะด่าแต่อีมาน อีปลวกอีนี่ก็ปลอม มึงด่าไม่เป็นมึงก็ไม่ต้องไปด่าอีติ๊กกี้กูบอกเลยเดี๋ยวด่ามากเดี๋ยวก็ฉี่ปริบอีกหรอกมึงอะ ส่วนอีนางมารนี่ก็เหมือนกันอุ้ยตอนนี้ยอดวิวปังมากก็ด่าอีติ๊กกี้คือคือคือตอนด่าโหระพาไม่เท่าไหร่เพราะไม่กล้าด่าไม่มันไม่มันไม่มันไม่ไม่กล้าสาปแช่งกับโหระพาไม่กล้าแต่พออีติ๊กกี้เนี่ยโอ้โหช่องกระจอกเหมือนกันสมน้ำสมเนื้อกัน <laughs> พวกมึงพอกันได้แล้วอย่าหาคอนเทนต์ด้วยการด่ากันเองเลย สงสารไอ้พวยมันบ้างไอ้พวยมันจะตายห่าอยู่แล้ว <laughs> ไอ้พวยบอกโอ้โหแต่ละคนแม่งไม่ได้สงสารกูเลย <laughs> เอาเวลาที่จะด่ากันไปโยนสติ๊กเกอร์ให้พวยดีกว่าไหมกูบอกเลย